รถเสียเหรอคะคุณเจมส์
อ๋อ ครับพอดีรถผมมัน เก่าแล้วครับมันก็เลยงอแงแบบนี้แหละครับ
งั้น ให้ฉันไปส่งที่บ้านไหมคะ
อ่า
งานมาวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไอ้เปิ้ล แกจะไปถามมันทำไมฮะดูสิสภาพการแต่งตัวของมันเนี่ยแต่งมางานวันเกิดแม่แบบนี้นะแม่รับไม่ได้หรอก
คราวหลังเนี่ยนะถ้าจะหาใครมาเป็นแฟนเนี่ยก็หาให้มันดีๆกว่านี้หน่อย
เอาอายฟุก
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้าลูกเอามานั่งกันก่อนนะลูกนะ
นี่ครับของฝากครับ
แม่ขอบใจมากเลยนะฟุกกับหนูอายเนี่ยช่างเหมาะสมกันจริงเลยนะลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะฟุกเนี่ยเขารวยมากเลยนะคะแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตในบริษัทนี่แล้วก็รถที่ฟุกมาส่งวันนี้นะคะแพงมากเลยค่ะ
ลูกสาวของแม่เนี่ยช่างโชคดีจริงๆเลยนะที่มีแฟนรวยๆนะลูก
คุณแม่ครับ
ค่ะ
อีกอย่างนะครับวันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
มีของมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยไหน
นี่ครับ ถ้าคุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกผมได้เลยนะครับผมหาได้ทุกอย่างเลย
ดีจังเลยจ้ะลูกแม่น่ะภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวยังไงก็อยู่กินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนนะฟุก
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ พอดีว่าวันนี้ผมมาส่งคุณไอเฉยๆผมมีธุระที่ต้องทำที่บริษัทครับต้องทำเอกสารนะผมขออนุญาตลาครับ
จ้ะ
ครับ
โชคดีจ้ะ
บ๊ายบาย
อายลูกเจอไอ้เปิ้ลมันบ้างไหม ทำไมยังไม่กลับบ้านกลับช่องเนี่ย
ก็คงนั่งรถเมล์อยู่มั้งคะรถติดจะตาย
เฮ้ยยายคนนี้เนี่ย มีแฟนทั้งทียังต้องลำบากนั่งรถเมล์เนี่ยแม่หาผู้ชายรวยๆให้มันกลับก็ไม่ชอบ ไม่เหมือนลูกอายของแม่เลยเนาะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนนะคะ
จ้ะลูก เฮ้ย ตอนไหนจะกลับบ้านเนี่ยค่ำมืดแล้วนะยายเปิ้ลเอ้ย กินเยอะๆนะลูกจะได้มีแรงทำงาน
ค่ะ
อ่ะอายมาลูกกินกาแฟกับแม่เร็ว
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวอาจจะรีบไปทำงานนะคะ
เอ้าแล้วลูกจะไปยังไงล่ะลูกฮะ
สวัสดีครับแม่
อ้าวฟุกสวัสดีจ้ะลูกนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวนะแล้วฟุกทานอะไรมาหรือยังจ๊ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ ที่รักเดี๋ยววันนี้ผมไปส่งที่ทำงานนะ
ค่ะ
ลูกสาวของแม่เนี่ยช่างมีแฟนหนุ่มขับรถหรูมาส่งถึงบ้านเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็ฟุกเนี่ยเขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทใหญ่โตเลยนะคะ
ว่าแต่ลูกเปิ้ลล่ะจ๊ะ มีแฟนมารับไหมลูก
หนูโทรคุยกับเขาแล้วเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าติดงานก่อสร้างอยู่ หนูเลยว่าเดี๋ยวจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ
ฮะอะไรนะเปิ้ลแฟนของลูกเป็นคนงานก่อสร้างเหรอลูกอุ๊ยตายละ เอามันมาเป็นแฟนได้ยังไงฮะเดี๋ยวไอ้คนก่อสร้างเนี่ยก็จะพาลูกสาวของแม่ไปคลุกดินคลุกฝุ่นโอ้ยนี่เปิ้ลพรุ่งนี้ก็งานวันเกิดของแม่แล้วถ้าเอามันมาในงานเนี่ยจะไม่อายคนแย่เหรอลูก
นั่นน่ะสิคะ สู้แฟนไอก็ไม่ได้ นี่ ยายเปิ้ลแกคิดยังไงถึงได้เอาก่อสร้างอะฮะ ถ้าจะให้มางานวันเกิดคุณแม่เนี่ยนะ ก็ไปหาซื้อชุดที่มันดูดีหน่อย หรือถ้าไม่มีปัญญาซื้อชุดเนี่ย ก็ไม่ต้องมา
คุณอายครับผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าครับ คุณแม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อเค้กหรูๆมาฝากนะครับ
จ้ะลูกฟุกแม่ขอบใจลูกฟุกมากๆเลยนะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
จ้ะ โชคดีจ้ะลูก
ไปที่หลัง
ลูกอายของแม่เนี่ยทำให้แม่ไม่ผิดหวังจริงๆเลย อ่ะรีบกินนะรีบไปทำงาน เปิ้ลจ๋าว่าแต่แฟนลูกน่ะมาแน่นอนไหมจ๊ะ
มาแน่นอนค่ะแม่ เขาอะรับปากหนูไว้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะคุณแม่
จ๋า
นี่ครับคุณแม่เค้กวันเกิด
ไหน แม่ดูสิโอ้โหสวยจังเลยจ้ะลูก ขอบใจลูกมากๆเลยนะ
ครับ
สมแล้วล่ะกับที่เป็นผู้จัดการบริษัทที่ใหญ่โต
ทานให้อร่อยนะคะคุณแม่ เค้กก้อนเนี้ยหนูกับฟุกเนี่ยเป็นคนเลือกให้คุณแม่เลยนะคะ ราคาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยค่ะ
โอ้โห2,000เลยเหรอลูกแพงจังเลยนะลูก
Happy Birthday ค่ะ
จ้ะลูก
อ่ะแล้วนี่ครับแม่ ของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ
ไหน โอ้โห ขอบใจลูกฟุกอีกครั้งนะจ๊ะลูกจ๋า เนี่ยยายเปิ้ลแฟนหนูเปิ้ลยังไม่มาเลย ให้ผู้ใหญ่รอนานแบบเนี้ยไม่ดีนะลูก
แป๊บหนึ่งนะคะแม่ ฮัลโหล นี่คุณถึงไหนแล้วอะคะ
โทษทีนะ ผมอาจจะไปช้านิดนึง พอดีว่าติดงานก่อสร้างอยู่อะ
ค่ะ
นี่ยายเปิ้ลแฟนแกเนี่ยเป็นแค่ก่อสร้างชั้นต่ำฉันว่านะคงมาไม่ได้หรอก ถ้าจะลางานมาเนี่ยนะเดี๋ยวก็โดนเจ้านายว่าเอา
แม่ครับ งั้นผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ
ลูกฟุกจ๋านี่ ห้องน้ำข้างล่างน่ะลูกไม่ต้องเข้านะจ๊ะลูกเอาไว้พวกไอ้กรรมกรชั้นล่างมันเข้านะลูกลูกน่ะต้องขึ้นข้างบนนะลูกนะ
ได้
สะอาดกว่า
ได้ครับ
จ้ะลูกไป
ได้ครับ
นี่คุณแม่แต่งตัวจัดเต็มมากเลยนะคะเนี่ย
จ้าลูกไม่ขอบใจลูกมากนะ
สวัสดีครับ ผมขอโทษด้วยนะครับที่มาช้าพอดีว่าติดงานก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ครับแม่เค้กที่ผมซื้อมาฝากนะครับ
เอ๊ะหยุดไม่ต้องเอามาให้ฉันเอาวางไว้ตรงข้างหมวกกรรมกรแกแหละ
ไม่เป็นไรนะคะคุณ ว่าแต่คุณทำงานมาวันนี้เหนื่อยไหมคะ
เอเปิ้ล แกจะไปถามมันทำไมฮะดูสิสภาพการแต่งตัวของมันเนี่ยแต่งมางานวันเกิดแม่แบบนี้นะแม่รับไม่ได้หรอก
คราวหลังเนี่ยนะถ้าจะหาใครมาเป็นแฟนเนี่ยก็หาให้มันดีๆกว่านี้หน่อยไม่ใช่ไปเอาคนงานก่อสร้างชั้นต่ำแบบนี้มาเป็นแฟนนี่คนดีๆรวยๆเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ
แม่ครับงั้น ผมลานะครับ
ไพ
ไม่เป็นไรเปิ้ล ดูเหมือนว่าทุกคนในบ้านหลังนี้เนี่ย จะไม่ชอบผมแล้วล่ะ
เชิญจะไปไหนก็เชิญ แต่งตัวจนๆแบบแกนี่นะอย่าคิดจะมาแตะต้องลูกสาวของฉันไป
อ้าวเจ้านายสวัสดีครับ ว่าแต่เจ้านายมาทำอะไรที่นี่ครับ
ฮะเจ้านาย
เจ้านาย
อ๋อใช่เลยครับเขาคนนี้คือเจ้านายผมเขาเป็นผู้บริหารแล้วก็ลูกเจ้าของบริษัทรับเหมารายใหญ่ของประเทศเลยครับ
ท่านประธานครับ
อ่ะว่าไงล่ะ
ตอนนี้ไซต์ก่อสร้างที่ชลบุรีเสร็จแล้วครับ
อืมแล้วยังไงเหรอ
ตอนนี้อยากให้ท่านประธานไปตรวจสอบงานอีกครั้งแล้วก็เซ็นมอบงานครับ
นี่ มันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าไม่เซ็นงานก็จะไม่ผ่านครับ ใช่ครับ ถ้าไปเซ็นงานผ่านไม่ได้ครับ
ทำยังไงดีเนี่ย วันนี้ผมก็ติดธุระซะด้วย อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมให้ผู้จัดการฟุกไปเซ็นแทนแล้วกัน โอเครอสักครู่นะ ฮัลโหลครับผู้จัดการฟุกเดี๋ยวมาห้องทำงานผมหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วงานเป็นไงบ้างล่ะ
100%แล้วครับ
สวัสดีครับเจ้านายเรียกผมมีอะไรเหรอครับ
เอาเฮ้ยฟุกทำไมแกแต่งตัวหล่อขนาดนี้วะเนี่ย วันนี้ผมจะให้คุณไปตรวจงานที่ชลบุรีนะ
อ๋อคือท่านประธานครับวันนี้ผมติดธุระครับคือท่านประธานบอกช้าไปนิดเดียวเองครับ คือผมมีธุระสำคัญจริงๆครับเจ้านายคือผมไปไม่ได้ครับ
เอาเฮ้ยแต่นี่มันงานด่วนนะเนี่ยคุณ งั้นนายไปทำธุระของนายเถอะ
ขอบคุณมากครับเจ้านาย คือพอดีผม ลางานมางานวันเกิดแม่ครับ เจ้านายเลยไปดูไซต์งานแทนผมอะครับ
นี่ คุณเป็นแค่ลูกน้องแฟนยิปเปิ้ลงั้นเหรอ
ลูกไผ่จ๋าคุณแม่ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะลูกจ๋าที่คุณแม่น่ะพูดจาไม่ดีกับลูกไหนๆลูกแม่ขอดูเค้กซิ ลูกเนี่ยมาเหนื่อยๆมาทานเค้กวันเกิดกับแม่นะลูกนะมาแม่ขอดูหน่อยจ้ะลูก
เปิ้ล ผมว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ย คงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ
เออทำไมล่ะคะ
ก็ดูเหมือนว่าแม่คุณเนี่ยจะดูถูกคนแค่ภายนอกนะ
เออ
ผมว่า เราเลิกกันเถอะ
ลูกไผ่จ๋าแม่น่ะต้องขอโทษนะลูกนะแม่น่ะผิดไปแล้วแม่ขอโทษจริงๆนะลูกนะต่อไปเนี่ยแม่จะไม่ว่าลูกไผ่อีกแล้วจ้ะนะลูกนะให้อภัยแม่นะลูกนะ
แม่ครับ ผมคงรับไม่ได้แล้วล่ะครับความรักของเรามันไม่ใช่คนสองคนนะ แต่มันจะมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้ซะละ เปิ้ล ผมว่าเราเลิกกันเถอะแม่ครับ ผมลานะครับ
เออไผ่
ส่วนแกไอ้ฟุก แกบอกฉันว่ามาธุระด่วนสำคัญแต่กลับมางานวันเกิดเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนแกแล้วพรุ่งเนี้ยมาทำงานแต่เช้าด้วย
ครับ ได้ครับเจ้านาย
เออ ไผ่เดี๋ยวก่อนสิ ฟังฉันก่อน ไผ่ ไผ่
อากาศร้อนจังวะวันเนี้ย เฮ้ยเจมส์มึงเหม่ออะไรวะเพื่อน
อ๋อ กูคิดถึงแฟนกูอะ แฟนกูทั้งน่ารักทั้งสวยแถมงานบ้านเนี่ยไม่มีขาดตกบกพร่องเลยนะเว้ย ทั้งกวาดบ้านถูพื้น ซักผ้าด้วยนะแถมช่วงเนี้ยช่วยกูเก็บเงินด้วยนะเว้ย
พอเลยมึงไม่ต้องอวดแฟนให้กูฟังเลย ไม่สงสารคนโสดแบบกูบ้างเหรอวะ ตากูนี่แม่งมันลุกพาวแล้ว
โจ มึงนี่ก็พูดไป โถ่เอ้ย
พี่เจมส์
จ๋า
ฉันเอาข้าวมาให้
โอ้ยขอบคุณนะจ๊ะแฟนพี่เนี่ยน่ารักที่สุดเลย
อืมไม่ขนาดนั้น
พี่พูดความจริงนี่นา
ขอโทษครับผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับช่วยหวั่นเกรงใจผมหน่อยนะครับ คนโสดเนี่ยเหงาเหมือนกันนะครับ
เออ
ไปแล้วนะ
ได้จ้ะ ขอบคุณนะ
บ๊ายบายด้วยได้ไหมวะ
อย่าอิจฉากูของกู
เออ กูขอโทษเพื่อน โคตรหนักเลยร้อนก็ร้อน
เออดิ โอ้ยเอา
วางดีๆดิ
เอาดันเข้ามาโอเค
ดีนะเว้ยของเสียหาย
คุณคะ
อ่ะครับ
ว้าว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 
ขอโทษนะคะพอดีว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่อะค่ะ เพิ่งมาตรวจงานที่โรงงานนี้เป็นวันแรก ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับ สวยขนาดเนี้ยใช้คำนำหน้าว่านางสาวหรือว่านางฟ้าเหรอครับ
นางสาวนี่แหละค่ะ ชื่ออายนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อก๊อตนะครับคุณนางฟ้า
ส่วนผมชื่อเจมส์นะครับคุณนาย
เฮ้ยเจมส์ มึงเรียกเขาอย่างนี้ได้ไงวะเรียกคุณอายไม่ได้นะเว้ยมึงต้องเรียกว่าคุณนางฟ้า
กูมีแฟนแล้วนะเว้ย กูรักแฟนกูคนเดียว
รักครอบครัวจริงๆ
อ้าวม่อน มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแดดร้อนไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ ฉันทำของโปรดมาให้พี่ด้วยนะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อน
อ่ะได้จ้ะก็เดี๋ยวพี่เสร็จงานเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่รีบกลับนะ
จ้ะ
แฟนกูเอาข้าวมาให้
กินด้วย
พี่เจมส์เกิดอะไรขึ้นทำไมกลับดึกขนาดนี้
อ๋อ เออ คือ ที่พี่รู้ว่าม่อนต้องเป็นห่วงพี่มากแน่เลยอะที่พี่กลับดึกขนาดเนี้ย พี่ได้ผู้จัดการเขามาส่งเนี่ยแหละไม่งั้นพี่ต้องซ่อมรถยันเช้าเลยอะ
พอดีว่าฉันเห็นเจมส์เขารถเสียค่ะฉันกำลังจะกลับบ้านพอดีก็เลยอาสามาส่ง รถเสียเหรอคะคุณเจมส์
อ๋อ ครับพอดี รถผมมัน เก่าแล้วครับมันก็เลยงอแงแบบนี้แหละครับ
งั้น ให้ฉันไปส่งที่บ้านไหมคะ
อ่าจะดีเหรอครับผู้จัดการคือผมเกรงใจนะครับ
ให้ฉันไปส่งเถอะค่ะคุณจะได้รีบกลับไปหาแฟนคุณไงคะ
อ๋อ ครับขอบคุณนะครับสงสัยม่อนคงรอผมนานแล้วอะ
งั้นเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ่าครับ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ เออม่อน เดี๋ยวพี่เข้าไปอาบน้ำก่อนนะ ม่อน ม่อนเป็นไรอ่ะหน้าเศร้าๆจัง
หน้าฉันก็เป็นแบบนี้แหละพี่ ไม่ได้สวยเหมือนผู้จัดการนางฟ้าของพี่นี่
อ่ะ ไอ้ม่อน พี่อะไม่เคยเรียกผู้จัดการนางฟ้าเลยนะมีแต่ไอ้ก๊อตนู่นแหละ นางฟ้าของพี่อ่ะมีแค่ม่อนคนเดียว
ฉันไม่สวยนะพี่ เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา พี่ยังจะรักม่อนอยู่เหรอ
รักสิ ม่อนเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แถมงานบ้านงานเรือนก็ไม่ขาดตกบกพร่อง แถมยังช่วยพี่เก็บหอมรอมริบอีกนะ และอย่างสุดท้ายเนี่ยม่อนก็ยังทำกับข้าวมาให้พี่กิน และก็รักพี่ที่สุด
อืม อืม ไปเลย อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวคนมาเห็น
จ้า
ซักผ้าต่อ
<laughs>